อันนี้เป็นหญ้าหวายพี่น้อง มาเกี่ยวหญ้าหวายไปให้กระต่าย เดี๋ยวเอาไปตากแดดให้มันเหี่ยวหรือว่าให้มันแห้งจักหน่อยก่อนพี่น้อง จั่งค่อยไปให้เพิ่นกิน คันให้เพิ่นกินสดสดเลยก็ย้านเพิ่นท้องเสีย เพราะว่ากระต่ายเราบ่เคยกินพวกหญ้าสด แต่ว่าเดี๋ยวก็ว่าจะฝึกเพิ่นอยู่พี่น้อง จะให้เพิ่นกินเทื่อละเล็กเทื่อละน้อยเอา ก็ค่อยค่อยฝึกเพิ่นไป เพราะว่าให้เพิ่นกินหญ้าตรงนี้มันก็จะช่วยลดต้นทุนเรื่องหัวอาหารเราเนาะ ช่วงนี้หัวอาหารหมูมันขึ้นราคา ก็เลยเดี๋ยวจะให้เพิ่นกินเป็นหญ้า จะเน้นเป็นหญ้าเอา เพราะว่าปกติอยู่ฟาร์มนี่จะให้เพิ่นเช้าช้อนหนึ่ง แลงช้อน ก็คือให้สองช้อนพี่น้อง หัวอาหาร แล้วก็ช่วงเย็นก็จะเสริมด้วยพวกหญ้าฮามาตาหรือว่าหญ้าหวายที่เราเกี่ยวไปไว้นี่ล่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะพอดีหญ้าหวายตอนนี้เพิ่นกำลังเกิดหลายแล้วก็มันอ่อนนำพร้อม เดี๋ยวจะเกี่ยวไว้แล้วก็สิเอาไปตากแดดให้มันแห้งแห้ง แล้วพอมันแห้งจั่งซี้เราก็จะเก็บไว้ให้เพิ่นกินได้เป็นเดือนเป็นปีเลยพี่น้อง ก็บ่มีปัญหาเรื่องกระต่ายท้องเสีย จ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็มาฝากพี่น้องแค่นี้ก่อนเนาะค่ะ สวัสดีจ้ะ